ใครเคยมีปัญหาบ้างคะ ไม่มีที่วางโทรศัพท์ เวลาเปิด GPS หรือขับรถทางไกลจะดูหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีขาตั้งโทรศัพท์ ตัวนี้นะคะคือที่วางโทรศัพท์มือถืออัตโนมัติบนรถ สามารถชาร์จแบตได้ในตัวหรือเรียกว่า Smart Sensor นะคะ เปิดกล่องมาข้างในนะคะ จะมีตัว Smart Sensor นะคะ แล้วก็หัวยึดตรงนี้นะคะ คือหัวยึดแบบแน่นหนามาก ไม่ใช่ที่หนีบธรรมดานะคะ คือยึดไม่สั่นไม่กระแทกไม่ตกแล้วก็ไม่หล่นนะคะ วิธีการใส่นะคะ เอาหัวจุกตรงนี้นะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนตรงนี้ให้แน่น เดี๋ยวหนูนะคะจะมาบอกวิธีการใช้งานนะคะ จากปกตินะคะ พี่ขาเราอะเสียบสายชาร์จแบตยาวก็แบบพันกันไม่มีที่วางรกไปหมด พี่นะคะเอาสายชาร์จแบตตัวนี้ออกเลยค่ะ แล้วก็เสียบสาย Smart Sensor เข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะ มันหมุนได้นะคะ แล้วก็แหงนขึ้นแหงนลงได้ ปรับองศาได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ หมุนได้ 360 องศาเลย เดี๋ยวหนูจะหมุนเป็นแนวนอนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแนวนอนค่ะ หรือจะปรับเหมือนเดิมคือแนวตั้ง ก็ได้ค่ะ แล้วก็ชาร์จแบตอัตโนมัติด้วย ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์แค่เอานิ้วนะคะ แตะ แล้วก็หยิบออกแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาใส่ก็ แล้วก็ปล่อยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ใช้งานง่ายมาก ที่วางมือถืออัตโนมัติบนรถนะคะ ชาร์จแบตไร้สายในตัวเครื่อง ตัวนี้นะคะ พี่ขาข้างนอกนะคะ เป็นสีทองสวยหรูหรามาก และด้านในนะคะ เป็นสีม่วงคุมโทนไล่สี ตรงกลางนะคะ เป็นสีดำคือตัดกันมาก และตรงนี้นะคะ เป็นหนังพรีเมียม พัสดุตัวนี้นะคะทำจากของดีเกรดพรีเมียมค่ะพี่ขาด้านล่างตรงนี้นะคะ มีที่กันลื่นของโทรศัพท์นะคะ ไม่ต้องกลัวตก ไม่สั่นนะคะ ปกติราคาจะอยู่ที่ 1,290 บาท พร้อมกล่อง วันนี้หนูให้ไปเลยในราคา 890 บาทค่ะ 890 บาทไม่พอนะคะพี่ขาหนูมีของแถมให้พี่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นที่วางแก้วน้ำบนรถค่ะ ราคา 590 บาท ตรงนี้นะคะ เป็นที่ใส่สามารถใส่ถ้วยข้าว จานข้าวหรือว่าใส่ iPad ได้นะคะสำหรับใครที่เวลากินข้าวบนรถไม่มีที่วาง ตัวนี้ค่ะตอบโจทย์ ตรงนี้สามารถปรับหมุนได้ 15 เซนนะคะ หมุนได้ 360 องศาเลยค่ะ ค่ะหนูแถมตัวนี้ให้ด้วย ตัวนี้นะคะเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือนะคะ ตรงนี้สามารถหมุนคือดึงได้เยอะเลยค่ะพี่ค่ะ ตรงนี้แน่นหนา ไม่ต้องกลัวหล่น ไม่ต้องกลัวตกนะคะ มันมีที่มันไม่ต้องกลัวมันกระแทกไม่ต้องกลัวสั่นด้วย มันสามารถวาง iPad ได้ ฐานตรงนี้นะคะ แน่นหนามาก เราสามารถปรับหมุนได้ว่าเราจะ แบบว่าให้มันแน่นขนาดไหนนะคะ ส่วนสายตรงนี้คือหมุนได้อะไรได้หมดเลย ตรงนี้ก็หมุนเห็นไหมคะ หมุนได้ 360 องศาเลย ไม่จำเป็นต้องติดแค่บนรถค่ะพี่ หัวนอนนะคะ จะติดตรงไหนก็พี่ก็ติดได้หมดในบ้านพี่อะค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาปกติ 1,290 บาท วันนี้หนูให้ 890 บาทไม่พอค่ะ ซื้อ 1 แถม 2 ไปเลยค่ะพี่คะหนูแถมตัวนี้แก้ววางน้ำบนรถนะคะ ราคา 590 บาท แล้วก็ที่วางโทรศัพท์นะคะ 159 บาท เอาไปเลยฟรีๆค่ะ แค่ซื้อเซตนี้นะคะ ราคา 890 บาท ซื้อ 1 แถม 2 ไปเลยค่ะพี่ 890 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ใครสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือทักแชท หาแอดมินได้เลย รีวิวนี่ไง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ทำไม